อยากได้เครื่องใหม่ไม่ใช่เหรอ มือถืออะ
จะดีเหรอ เดี๋ยวแม่รู้เข้าถูกตีแน่ เอ้ยเรื่องมาก ถ้าแกกลัวก็ไม่ต้องทำ
เมื่อกี้หนูเห็นพี่ขวัญกับพี่เค้กเดินไปกับพวกนายเบิ้มค่ะ
มึงรู้ไหมกูสูญเงินเท่าไหร่ กูอยากจะฆ่ามึงจริงๆเลย
กูก็อยากฆ่ามึงเหมือนกัน
น้องเชื่อพี่เถอะทำแป๊บเดียวเดี๋ยวน้องก็มีเงิน
เฮ้ย อยากได้เครื่องใหม่ไม่ใช่เหรอ มือถืออะ
จะดีเหรอ เดี๋ยวแม่รู้เข้าถูกตีแน่ เอ้ยเรื่องมาก ถ้าแกกลัวก็ไม่ต้องทำ แล้วหนูต้องทำอะไรบ้างอะพี่
เออ ไอ้ก้า ถ้าเอ็งกวาดกุฏิเสร็จแล้วอ่ะ ก็มาจัดเตรียมสำรับถวายหลวงพ่อด้วยนะ
ได้เลย ฉันก็ทำอยู่ทุกวันอยู่แล้วนี่
อุ๊ยเดี๋ยวนี้เถียงเก่ง
ไปเถอะ เดี๋ยวหลวงพ่อฉันเสร็จอะเราจะได้กินต่อ
ใช้ทุกวัน
ไปเราไปตรงนู้นกันดีกว่า
เดี๋ยวคุณ เดินตามควายหรือไงอ่ะ ผมเห็นคุณเดินไปเดินมาเป็นชั่วโมงแล้วนะ
ปากเสีย ฉันไม่มีเวลามาต่อปากต่อคำกับคุณหรอก
โอเคโอเค แล้วสรุปคุณกำลังเดินตามหาอะไรอยู่อะ
เรากำลังตามหาพี่สาวหนูอยู่ พี่สาวหนูหายจากโรงเรียน
คืองี้ ซีและแม่แล้วก็พี่สาวของเขาอะเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้แค่อาทิตย์เดียว ปกติก็จะมาเรียนนะ แต่วันนี้ไม่เห็นมา
ครูขาช่วยหาพี่สาวหนูด้วยนะคะ
จ้า ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ก้า ไอ้ก้า เอ็งอยู่ไหน
จ้า แม่ลูกพี่
ไอ้ก้า เอ็งเอาสำรับไปถวายหลวงพ่อแล้วเหรอ มันหายไปได้ไง หรือว่า หลวงพ่อไปฉันแล้ว
ไอ้บ้า ไม่มีคนประเคนอ่ะ ไม่ฉันเว้ย หรือว่า
นี่ไง เจอแล้ว ไอ้หัวขโมย
ผมหาจนทั่วแล้วครับ ไม่เจอเลย
แม่ต้องตีพี่ขวัญตายแน่ๆเลย
ไม่ต้องร้องไห้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็หาพี่ของซีเจอ
นางซี ยังไง พี่แกหายไปไหน บอกแล้วใช่ไหมว่าดูแลกัน
ตีหนูเลยหนูกลัว
เดี๋ยวก่อนนะคะ ทำไมจะต้องตีน้องด้วย
ทำไมฉันจะตีไม่ได้ฉันเรียนของฉันมา แกมีสิทธิ์อะไร ออกไป
ฉันเป็นครูของซี คุณจะมาทำแบบนี้ในโรงเรียนไม่ได้นะคะ
ดี เดี๋ยวฉันจัดการนางซีเสร็จแล้วอะแกจะโดนด้วย
ก็เพราะคุณเป็นแม่แบบนี้ไง เคยใช้เหตุผลคุยกับลูกบ้างไหมคะ
แล้วจะทำไม
หยุดก่อนครับ มีสติกันหน่อย
เมื่อกี้หนูเห็นพี่ขวัญกับพี่เพชรเดินไปกับพวกนายเบิ้มค่ะ
ไม่ใช่มันหรอก
ฮะ พวกเองหลงกับพ่อแม่ที่ตลาดนัดตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่จ้ะพวกเราอยู่มากเลย
นี่ก็ยังไม่หายหิวเลยมีอะไรกินอีกไหมอ่ะ พวกแกยังคิดจะฉันอีกเหรอ ไอ้ก้า คำว่าฉันน่ะเขาเอาไว้ใช้สำหรับพระเว้ย
งั้นเอาอย่างนี้ พวกเองต้องทำงานแทนพวกข้า เพราะพวกเองกินข้าวสักเกลี้ยงเลย
แล้วจะให้เราทำอะไร
แล้วหนูต้องทำอะไรบ้างอะพี่
น้องอ่ะก็แค่เอาของส่งกับคนในรูปนี้ ที่ปั๊มน้ำมัน
แค่นั้นเองเหรอคะ แล้วที่พี่สัญญาไว้ล่ะ
แค่นั้นจบ สัญญาต้องเป็นสัญญา
นี่
เดี๋ยวเพื่อนจะมาแก้กับแก
พวกพี่จะไม่ทำร้ายพวกเราใช่ไหมคะ
เออสิวะ เดี๋ยวเพื่อนจะเอาเงินมาให้แกก็ไปได้ แถมได้เงินใช้ด้วย
หนูไม่อยากใช้เงินแบบนั้นหรอกนะ
เหลือแก
พวกแกกวาดพื้นถูพื้นเป็นไหม เฮ้ยจบกัน มาเดี๋ยวข้าทำให้ดูเอง นี่ดูนี่ ดู เป็นไหม เป็นยัง ไม่เป็นเลย
เป็นยัง
มาแล้วพี่
มาแล้วเหรอ
หนูส่งของเสร็จแล้วไหนละสัญญา
แล้วเงินน่ะเอามาป่ะ
ไม่ได้เอามาก็หนูถามพี่สองคนนี้แล้วเขาบอกหนูว่าแค่เอาของไปส่งก็จบ
ให้วางขา ยังไง มึงรู้ไหมกูสูญเงินเท่าไหร่ กูอยากจะฆ่ามึงจริงๆเลย
กูก็อยากฆ่ามึงเหมือนกัน
แก้ว
แต่มึงบอกว่าออกจากคุกแล้วอ่ะมึงจะเป็นคนดีไง แล้วนี่อะไรอ่ะเร็วเหมือนเดิม
คือพี่จะ
ไม่ต้องพูด10 ปีอ่ะไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหม ออกจากคุกแล้วก็ไม่กลับบ้าน เคยห่วงลูกห่วงเมียบ้างไหม
แก้ว พี่ขอโทษพี่อยากกลับไปแต่พี่ไม่กล้าสู้หน้าใครเลยอ่ะ
แต่ก็ทิ้งลูกทิ้งเมีย ขวัญ ซี พวกแกอยากมีพ่อนักไม่ใช่เหรอ นี่ไงพ่อแท้ๆของพวกแก
นี่ ลูกเราโตขนาดนี้เลยเหรอ พ่อขอโทษนะลูก พ่อขอโทษ
เบิ้ม แกสัญญาได้ไหมอะ ว่าแกจะไม่ทิ้งพวกเราไปอีก ลูกๆกับมันอยากมีพ่อจนจะต้องสั่งห้ามไม่ให้พวกมันพูดถึงพ่ออีก
ได้ พ่อสัญญา พ่อจะเลิกทุกอย่าง ทำงานสุจริต ไม่โกงใครอีกแล้วลูก
ฉันจำอะไรได้ละ
จำอะไรได้
คือว่า คืออ๋อ เมื่อเช้าฉันลืมกินข้าวมา
สรุปพวกเองไม่ได้ทำอะไรเลยนี่หว่า เพิ่งรู้อ่ะ
ฮัลโหลพ่อ มารับผมด้วยผมอยากกลับบ้านแล้ว ขอบคุณค่ะ